ใบรับรองแพทย์ใบละ ห้าสิบ บาท มีจริงๆหรือคะ มีแน่นอนค่ะ ที่งานแพทย์และอนามัย มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เราก็เริ่มต้นจากการที่เดินจากป้ายรถเมล์หน้ามหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไปบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะคะ เดินตรงไปเนี่ยก็จะเจอสะพานลอย เดินลงไปตรงซอกเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ และมันก็จะมีซอยเล็กๆให้เราเลี้ยวซ้าย แต่เนื่องจากเขาทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะเดินซอยตรงนั้นได้ เราก็ต้องมาเข้าบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยค่ะ พอมาถึงบริเวณด้านหน้าแล้ว ก็เดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ เดินตรงเข้าไปเลยค่ะ พอเดินเข้าไปปุ๊บ เราก็จะต้องผ่านตึกอธิการบดีค่ะ เดินตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ เจอมุม เจอมุมปุ๊บ ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ตามทางบังคับเลยนะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงค่ะ ก็เดินตรงต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอแยก เจอแล้วล่ะค่ะ แยกนี้เลี้ยวซ้ายให้ไปงานแพทย์และอนามัยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นธนาคาร เอส ซี บี หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เมื่อเจอแล้วก็เดินตรงอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะเจอตึกอาคารงานแพทย์และอนามัยของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยแหละค่ะ เห็นอยู่ลิบๆเลย ตรงนั้นเห็นไหมคะ ที่นี่จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการขอใบรับรองแพทย์ไปเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางที่เนี่ยก็คิด หนึ่งร้อย บาท บางที่ก็คิด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โดยเฉพาะตามคลินิกทั่วไปนี่แหละค่ะ แพงมากๆเลยนะคะ เสียดายเงินมากเลย ยังไงก็ลองมาใช้บริการที่นี่กันดูนะคะ เพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มาถึงปั๊บเราก็จะต้องมาที่เคาน์เตอร์ค่ะ เพื่อที่จะมาชำระเงิน ห้าสิบ บาทก่อน แล้วก็มาวัดความดันค่ะ หลังจากนั้นก็รอพบแพทย์ได้เลยนะคะ สะดวกและง่ายมากๆค่ะ ที่นี่นะคะเราจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการกันให้ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาทุกท่านค่ะ